I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I
อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับผมเดอะแม็คปูนด่วนครับ ปีนี้จะเอาโล่ครับ อาจารย์กับผู้จัดการเอ๋ครับ เขาให้นั่งอยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบทำโน่นทำนี่ เอาโล่เหรอ
เอามันคุ้มเงินเดือนเขาสิ
อ่าคนหนึ่งแซะคนหนึ่งล้างครับ
จ้างมาให้มันคุ้มหน่อย
โอ้ย ไม่มีใครเห็นหรอก
พี่เอ๋นี่ไง
ต้องถ่ายรูปลงไลน์ไป ลงกลุ่ม safety เลย กลุ่มใหญ่เลย เอาถ่ายดิคิม
ถ่ายไม่ได้หรอกรองเท้าแตะ
ถ่ายเอาแต่หัวน่ะ
แล้วลูกพี่ผมไปไหนแล้วเนี่ย
ทำความสะอาดมูลครับ อันนี้ของเก่ามาจากรัตนาธิเบศรครับ หรือโรงงานแล้วก็ ว่างๆครับเนี่ยทำให้มันคุ้มเงินเดือนครับ <laughs> อาจารย์ ของเมียยังไม่ได้รูปคำขนาดนี้นะเนี่ยอาจารย์ว่า ใช่ไหม แซะ ตากแห้งล้างตากแห้งทาสี พ่นเอาน่าจะเร็วกว่านะอาจารย์ แต่พ่นมันไม่เกาะทีเดียวไง
ยาแกเอาไปเก็บไว้ไหน
อะไรนะ
ยาพ่น
เอาอยู่กับตาแซมนู่นไปเอาสิ
เดี๋ยวตามไปเอา
โน่นน่ะ <coughs> อะไรนะ เขาช่องตะโกนู่น
เอาที่สระแก้ว
เออ
อ้าวนี่ไงยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ที่ถามหาตั้งแต่เช้าแล้ว
เที่ยงจะเสร็จไหมอาจารย์
ฮะ
เที่ยงจะเสร็จไหม
โอ้แกจะไปทำอะไรให้มันเสร็จขนาดนั้น
ชัวร์
ทำไปวันละนิดละหน่อย รีบไปอยู่แต่เปล่า
อ้าวเหรอ
จะไปรีบอะไรนะ
อาจารย์เสย
รีบจะไปรับช่วย
เอาตัวนี้เลยเนี่ยมวลนี้เป็นถ้วยรางวัลเลยเนี่ยรับโล่ วันนี้ไม่ไปเหรอจิม วันนี้วันอาทิตย์ครับสบายสบายครับ งานยังไม่มีครับ เดี๋ยวจะมีตอนเลิกงานครับ ตอนห้าโมง เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะไปเอาทำไมผมจะไปนั่งอยู่ เออ ทำงานสบายจริงๆเนาะ นั่งด้วย เอาปืนยิงน้ำยิงไม่หลุดเหรออาจารย์ ฮะ
หลุดเนาะ
หลุดไหม เออทำไมไม่เอามายิง เนี่ยตั้งแล้วก็พลิกไปพลิกมานี่หลุดหมดเลย ฮะ
พวกเอ๋มันอยากล้าง
ถ้ามันโดนน้ำมันน่ะยิงออกหมดนะ ตัวปั่นมันน่ะ เอา ไข่ย้อยเลยโอ้ย <laughs> นั่งไข่ย้อยเลยอาจารย์ เขาบอกคนแก่นี่ไข่ย้อยใช่ไหม ฮะ ฮะ
ฮะ มันไปเรื่อยๆ
ของแค่นี้รีบทำให้เสร็จ
ไม่เอากินไม่เป็น
แซะมาหนึ่งวันได้สามสิบหกลูก อู้งานหรือเปล่าอาจารย์ เวลางานคุยโทรศัพท์ วันนี้ว่าทำความสะอาด มูลเหมือนเดิมครับ แบบครับแบบ แบบก้อนตัวอย่างครับ เก็บมาจากรัตนาธิเบศรครับหรือโรงงานครับ เอามาให้โรงงานเมียน้อยทำครับ นี่แหละทำไปโดยไม่ต้องมีใครมาคุม เห็นอะไรก็ต้อง หยิบฉวยช่วยกันทำ อ้าวแซ่ไปแซ่ไปอย่าบน
เฮ้ยบนทำไม ไม่ทำก็มีใครมาฆ่าฉันหรอก จริง
เขาสั่งให้ทำไหม
ไม่ทำ แต่ดูแล้วมันขี้ ขี้เหร่ไง
เออ
บางหูบางตา
ใช่ ก็ดีแล้ว นี่ครับ ตั้งเรียงกันนี่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับ โรงงานไหนต้องการงานเยอะๆก็มาเอาไปนะครับ ทำความสะอาดให้เสร็จแล้ว บางบัวทองงานไม่ค่อยมีครับ เอาทั้งมูลไปเอาทั้งรถไปก็ได้นะครับช่วงนี้ ย้ายเป็นกบเลยครับ เหลือเจ็ดแปดลูก
ปิด
เหลือแค่นี้ครับ
ปิดแทงสักปีหนึ่งดิ
เออน่าจะปิด พักผ่อนสักหนึ่งปีนะโรงงานเนี่ย แล้วก็ย้ายคนไป กระจายไปอยู่แผ่นละคนสองคน